สวัสดีครับ อัปเดตเช็คอากาศรายวันกันครับพี่น้อง วันนี้นี่สัญญาณฝนดีทีเดียวเลยนะครับ มาก่อนกำหนดนะวันนี้แต่เหนือความคาดหมายนิดเดียวก็คือวันนี้ภาคเหนือฝนมาแรงกว่าภาคอีสานฮะแถมพื้นที่ภาคกลางก็มาไวกว่าที่คิดไว้ฮะ ก็อัปเดตล่าสุดฮะเมื่อเช้านี้นะโมเดลปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ค่าปริมาณฝนสะสมนะตกในประเทศไทยเพิ่มกว่าเดิมไปอีกนะฮะ เห็นไหมครับจากด้านซ้ายนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตเมื่อตอนเมื่อวานตอนบ่ายถึงเย็นนะครับเป็นการอัปเดตโมเดลรอบรอบของเขานะครับรอบบ่ายสองโมง กับด้านขวานะครับฮะวันนี้ตอนหกโมงเช้าฮะหลังจากตีสามเป็นต้นมาให้ค่าฝนเพิ่มขึ้นในอีกหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยทีเดียวฮะ ถือว่า วันนี้มรสุมวอร์มนะแจกน้ำล่วงหน้าว่างั้นเลยฮะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงหรือไม่ตรงนะฮะและจากภาพในคลิปที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็คือแบบจำลองระบบลมในวันนี้ฮะ ซึ่งฤดูฝนหรือหน้ามรสุมที่แท้ทรูเนี่ยมันควรจะเป็น เป็นไปแบบนี้ฮะก็คือลมเห็นไหมครับด้านซ้ายมือลมระดับ ล่างนะฮะแปดร้อยห้าสิบจากพื้น ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เมตรฮะหนึ่งกิโลครึ่งเนี่ยครับ ก็เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เติมความชื้นด้านฐานเมฆฮะ ในพื้นที่ประเทศไทยโดยการพัดปกคลุมอันดามัน อ่าวไทยและประเทศไทยตอนบนฮะ ก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นฮะและก็คือสาดขึ้นไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำด้านบนตรงอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบนนะฮะเห็นไหมครับ และ ด้านขวานะครับเป็นกระแสลมบนฮะสูงจากพื้น ห้าพัน เมตรขึ้นไปนะครับมีแนวพัดอยู่ในกฎเกณฑ์นะโดยเป็นทิศตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะสาดเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ตามตำรามันก็ต้องทรงแบบนี้ครับพี่น้องเรียกว่าครบเครื่องครบสูตรนะฮะรับรองไม่ใช่สูตรเตี๋ยวแน่นอนครับ เป็นสูตรมรสุมฤดูฝนที่ควรจะเป็นนะฮะเหมือนในอดีตที่ผ่านมานั่นเองฮะวันนี้พี่น้องแหงนมองฟ้าเลยฮะเช้าแดดเปรี้ยงเที่ยงแดดกระจายฮะบ่ายค่ำดึก นอนฟังเสียงฝนแทนเสียงกรนของคนข้างๆได้เลยครับวันนี้ โดยคาดหมายฝนในวันในวันนี้นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเช้า วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะฮะจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะยี่สิบห้าสิงหาคมพรุ่งนี้ฝนเยอะกว่าวันนี้นะครับ พี่น้องพี่น้องดูเลยนะครับซ้ายขวาผมก็จะพูดตามด้านขวา ถ้าเป็นสีแดงอ่อนๆและเรื่ออากาศก็จะยกตัวพอยกตัวได้ฮะยกตัวได้มีฝนได้นะครับ ส่วนสีแดงเข้มขึ้นมานิดนึงนั้นก็จะเป็นฝนปานกลางใช้ได้เลย แล้วก็สีเลือดหมูก็ให้ระวังฝนหนักครับ ก็ประมาณนั้นฮะเราดูกันมาบ่อยแล้วก็น่าจะรู้กัน สบายๆนะครับ โดย ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะฮะร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะการยกตัวของอากาศทั่วทั้งภาค นะภาคเหนือก็เดี๋ยวก็จะเริ่มป้ายเป็นสีปูนขึ้นไปนะฮะมีฝนตกส่วนใหญ่ในบริเวณจังหวัด เชียงใหม่เชียงรายตาก กำแพงเพชรเพชรบูรณ์และก็จังหวัดพิจิตรเห็นไหมครับพูดถึงจังหวัดพิจิตร พี่น้องพี่น้องพิจิตรช่องนี้พอสมควรแล้วคนเยอะ ไม่รู้เป็นอะไรครับพิจิตรเนี่ย ฝนตกยากจริงๆนะครับผมแอบคิดนะครับพี่น้องสารภาพเลยนะฮะไม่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 ได้แซวเล่นนะครับ หมายถึงว่าฝนนี่อาจจะเป็นญาติไกลทองหรือเปล่าฮะกลัวน้ำจะไปพรมชาละวันจนมีฤทธิ์หรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยฮะเวลาถึงพิจิตรทีไรฝนแหกโค้งนะฮะ ไปโน่นตกเพชรบูรณ์อีกแล้ว ก็ไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวดูวันนี้ครับพิจิตรนะฮะพี่น้องพิจิตรส่งข่าวด้วยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะ โดยอากาศยกตัวได้ดีนะครับทั่วทั้งภาคครับภาคอีสานวันนี้มีฝนปานกลางขึ้นไปได้เลยนะครับในบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็โคราชนะครับนครราชสีมา ภาคกลางฮะก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบฮะของพื้นที่มีฝนได้นะฮะ ฝนได้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะอุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยานะฮะสุพรรณบุรีกาญจนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่มีปริมาณฝนปานกลางขึ้นไปได้บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรีและจังหวัดระยองฮะอันนี้พูดถึงฝนปานกลางฮะจังหวัดอื่นก็มีฝนได้นะครับในภาคตะวันออกภาคใต้ฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนจะตกปานกลางขึ้นไปได้ฮะในบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ภูเก็ตนะฮะด้านรับลมมรสุมมรสุมแรงขึ้นนะครับ แล้วก็นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังและก็จังหวัดสตูลนะฮะประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ